อันเนลีส มิเชล หญิงสาวที่ถูกเชื่อว่าถูกผีเข้าจนเสียชีวิต อันเนลีส มิเชล เรื่องราวของเธอทำให้เกิดการถกเถียงในระหว่างวงการความเชื่อกับวงการจิตแพทย์มาอย่างยาวนาน เพราะเด็กสาวคนนี้คือผู้ถูกทำพิธีไล่ผีถึง หกสิบเจ็ด ครั้ง ว่ากันว่าคนที่ถูกผีเข้าสิงคือคนที่มีอาการป่วยทางจิต แต่บางครั้งอาการทางจิตของพวกเขาเหล่านั้น ก็ทำให้แอบคิดไม่ได้ว่า หรือจริงๆแล้วพวกเขาเหล่านั้นถูกผีเข้าสิงจริงๆกันแน่ อันเนลีส มิเชล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางตะวันตกของประเทศเยอรมนี เธอเป็นลูกคนที่สองของโจเซฟกับอันนามิเชล และมีพี่น้องผู้หญิงอีกสี่คน เธอเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งศาสนามาก ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนอันเนลิสเกิดสี่ปี อันนาเกิดตั้งท้องนอกสมรส สร้างความเสื่อมเสียให้วงตระกูลอย่างยิ่ง ว่ากันว่าครอบครัวถึงกับบังคับให้เธอสวมชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ให้แก่ศีลธรรมของตนเองในวันแต่งงาน และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา ความรู้สึกผิดต่อบาปกรรมที่ทำไปในครั้งนั้นก็ตกไปอยู่กับอันเนลิส ซึ่งเป็นลูกคนที่สอง อันนาใช้ความผิดของตนเป็นบทเรียนสั่งสอนอันเนลิสให้ตระหนักถึงผลบาปของการทำบาปไม่เว้นแม้แต่ละวัน ทั้งยังกระตุ้นให้ลูกสวดมนต์ ขอพร ชำระบาปอย่างสม่ำเสมอ โดยหวังว่ามันจะเป็นการล้างบาปให้ตนได้ ยิ่งเมื่อลูกสาวคนโตเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมา ก็ยิ่งทำให้รู้สึกผิดในหัวใจของอันเนลิสทวีคูณติดเป็นเงาตามตัว อันเนลิสต้องใช้เวลาทุกค่ำคืนหลับนอนบนพื้นแข็งๆ เพราะเชื่อว่านั่นเป็นการไถ่บาปแทนพวกจรจัดติดยา บาปนา ซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปตามสาธารณะต่างๆ แม้ว่าตัวเธอเองจะไม่รู้จักกับคนพวกนั้นแม้แต่น้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อันเนลิส เธอเริ่มมีอาการแปลกๆ คือ มีอาการตัวสั่นอย่างรุนแรงเป็นครั้งคราว พ่อแม่ของเธอจึงรีบพาไปพบแพทย์ ซึ่งเธอถูกพบว่าเป็นลมบ้าหมู และได้รับการรักษาตัวตามปกติ เธอเข้ารับการรักษานานกว่าห้าปี เดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น มียาหลายชนิดที่สั่งจ่ายให้เธอ แต่ไม่ว่าจะเป็นยาตัวไหนก็ตาม ไม่สามารถช่วยให้เธอหายขาดจากอาการชักได้เลย เธอเริ่มประสาทหลอนคุยกับปีศาจ ทางบ้านของเธอก็เริ่มเชื่อว่า จริงๆแล้ว เด็กสาวน่าจะถูกผีสิงเข้ามากกว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้มีการขออนุญาตประกอบพิธีไล่ผีให้แก่อันเนลิส แต่ก็ถูกปฏิเสธหลายครั้ง ระหว่างนั้นพฤติกรรมของอันเนลิสยิ่งแปลกประหลาด เธอเริ่มด่าทอทุบตี และจิกกัดสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ปฏิเสธที่จะกินอาหาร แต่หันไปกินแมลงวัน แมงมุม ถ่านหิน ดื่มปัสสาวะตัวเองแทนน้ำสะอาด แทะทิ้งซากนกจนหัวมันหลุดออกจากร่าง ฉีกทั้งเสื้อผ้า เห่าหอนราวกับสุนัขเป็นวัน กรีดร้องไม่รู้จักเหนื่อยหน่ายนับชั่วโมง ช่วงที่ได้สติ อันเนลิส ก็ตกอยู่ในภาวะหดหู่ซึมเศร้าอย่างรุนแรง บางครั้งเธอก็คิดจะฆ่าตัวตายไปเสียหลายพ้นๆ สถานการณ์ที่นานวันก็ยิ่งแย่ ส่งผลให้คำร้องขอประกอบพิธีไล่ผีครั้งที่สามได้รับอนุญาต เริ่มทำพิธีในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มีบาทหลวงเป็นผู้ประกอบพิธี ซึ่งตามกำหนดแล้ว พิธีไล่ผีนี้ จะต้องทำกันสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หนึ่งครั้งใช้เวลาร่วม สี่ ชั่วโมง เหตุการณ์ในระหว่างประกอบพิธีนั้น อันเนลิสดิ้นรนขัดขืนสุดแรงเกิด เรี่ยวแรงของเธอเพิ่มพูนมหาศาลถึงขนาดต้องใช้ผู้ชายแข็งแรงกำยำสามคน ช่วยกันจับจึงจะเอาอยู่ และบางคราวถึงกับต้องเอาโซ่ล่ามเธอไว้ กล่าวกันว่าหลังผ่านพิธีไล่ผีไม่นานนัก อาการของอันเนลิสก็ทุเลาขึ้นอย่างน่าประหลาด ระยะนั้นเธอสามารถกลับเข้าเรียนได้หรือจะไปโบสถ์ก็ยังไหว แต่แค่เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หลังจากนั้นอาการของเธอก็กลับเป็นเหมือนเดิมอีก และยังเข้ารับการไล่ผีอย่างต่อเนื่อง นั่นทำให้ตลอดระยะเวลาสิบเดือน หลังจากนั้นก็ต้องเข้ารับการไล่ผีครั้งแล้วครั้งเล่า ในแต่ละครั้งวิญญาณที่มาสิงเธอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตั้งแต่ปีศาจ ลูซิเฟอร์ คาอิน ยูดาส กษัตริย์เนโร หรือแม้กระทั่งฮิตเลอร์ การไล่ผีที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น ส่งผลร้ายกับร่างกายของมิเชลมาก เธอคุกเข่าสวดภาวนาจนกระดูกหัก อาละวาดจนได้รับบาดเจ็บและถูกล่าม แถมเมื่อเวลาผ่านไป เธอก็เริ่มจะทานอาหารน้อยลงไปเรื่อยๆ จนน้ำหนักเธอเหลือเพียง สามสิบ กิโลกรัมเท่านั้น ถึงแม้อาการของเธอจะดีขึ้นเป็นบางครั้ง แต่ไม่นานเธอก็กลับมาเป็นใหม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก พิธีไล่ผีเป็นไปอย่างเข้มข้น ประกอบกับร่างกายที่อ่อนแอจากการขาดน้ำและอาหาร ที่ทำให้อันเนลิสล้มป่วยด้วยโรคปอดบวม ไข้ขึ้นสูง ไม่มีเรี่ยวแรง แต่พิธีไล่ผีก็ยังดำเนินต่อไป พ่อและแม่ต้องเข้ามาพยุงช่วย ไม่เช่นนั้น ลูกสาวคงไม่อาจผ่านพ้นมันจนตลอดระยะฝั่ง แต่ครั้งนี้ก็เป็นพิธีกรรมครั้งสุดท้ายของอันเนลิส เพราะเช้าวันถัดมา เมื่อโจเซฟกับอันนาแวะเข้ามาดูอาการลูกสาวตามปกติ ก็พบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว เป็นระยะเวลา สิบ เดือน อันเนลิสต้องเข้าพิธีไล่ผีถึง หกสิบเจ็ด ครั้ง ประโยคสุดท้ายที่อันเนลิสพูดกับพ่อแม่ของเธอในคืนนั้น ก็คือ แม่ หนูกลัว การที่หญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปี ต้องมาเสียชีวิตในสภาพร่างกายผายผอมบอบช้ำ นับว่าเป็นเรื่องไม่ปกติและไม่ธรรมดา หลังจากได้รับแจ้งเหตุ เจ้าหน้าที่รัฐจึงยื่นเรื่องขอชันสูตรศพอันเนลิส และผลการชันสูตรก็สรุปออกมาว่า เธอเสียชีวิตด้วยภาวะขาดน้ำและอาหารอย่างรุนแรง จากการที่อันเนลิสเสียชีวิต พ่อแม่และบาทหลวงที่ทำพิธีกรรม ถูกอัยการรัฐตัดสินใจสั่งฟ้องด้วยข้อหากระทำโดยประมาทที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ครอบคลุมถึงการฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา และฆ่าเนื่องจากถูกยั่วยุโทสะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พ่อแม่ของอันเนลิสว่าจ้างทนายชื่อดัง เอริช ชมิด ลิชเนอร์ เขายกข้ออ้างเรื่องสิทธิที่จะประกอบพิธีการต่างๆ ตามความเชื่อทางศาสนา ซึ่งได้รับการรับรองโดยรัฐธรรมนูญเป็นข้อแก้ต่าง นอกจากนั้นยังเสนอหลักฐานที่เป็นเทปบันทึกเสียงระหว่างประกอบพิธี ซึ่งปรากฏว่าเป็นเสียงของอันเนลิสพูดจาด้วยภาษาแปลกประหลาด บางครั้งด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด บางคราวเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวน ทั้งหมดนี้เพื่อยืนยันว่าอันเนลิส มิเชลไม่ได้ป่วยโรคธรรมดา ทว่าเธอถูกผีเข้าจริงๆ อย่างไรก็ตามศาลพิจารณาแล้วได้สรุปว่าคำค้านฟังไม่ขึ้น จำเลยทั้งสี่ถูกตัดสินว่ามีความผิดตามถูกกล่าวหา และต้องโทษจำคุก หก เดือน แต่รอให้ลงอาญาเป็นเวลา สาม ปี ในปี สองพันห้า นักข่าวเดินทางไปสัมภาษณ์อันนา แม่ของอันเนลิส ซึ่งตอนนั้นมีอายุกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ใช้ชีวิตตามลำพังในบ้านหลังเดิมที่เคยเกิดเรื่องราวฝันร้ายในคราวนั้น โจเซฟ ผู้เป็นสามี เสียชีวิตไปเมื่อ หก ปีก่อนหน้า ส่วนลูกสาวอีกสามคน ต่างก็แยกย้ายไปคนละทิศคนละทางกันหมด อันนารำลึกถึงลูกสาวที่ชื่อคล้ายกันกับเธอให้ฟังว่า อันเนลิส เป็นคนอ่อนหวาน จิตใจดี อยู่ในโอวาทเสมอ แต่หลังจากถูกผีสิง เธอก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันเป็นเรื่องเกินธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้ อันนายอมรับว่าเธอคิดถึงลูกสาวจริงๆ ฉันมองเห็นหลุมศพลูกจากหน้าต่างห้องนี้ ฉันแวะไปเยี่ยมลูกอยู่บ่อยๆ เอาดอกไม้ติดมือไปฝากลูกด้วย อย่างไรก็ตาม กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น อันนามิเชลยืนยันว่า เธอกับสามีรวมกับบาทหลวง ทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว เธอเพียงแต่ทำตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า